ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ อยู่ที่ขอบสระเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูความสนุกสนานกันที่ขอบสระเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าวันนี้ผมจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนี่พ่อก็กำลังทำการเอาเอากิ่งไม้นะครับ ผมออกจากแหนะครับ ผมก็จะนำไปหว่านที่สระนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ผมว่าวันนี้มันจะสนุกแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ ผมว่าผมจะได้ปลาตัวใหญ่ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ผมความสนุกสนานอยู่ที่ขอบสระนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นปลาหมอนะครับ ผมที่ติดแหเรามานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นปลาหมอเทศนะครับ ผมตัวใหญ่มากนะครับ ปลาหมอเหล่านี้นะครับ ผมเราก็สามารถ นำไปเลี้ยงนะครับ ผมแล้วก็ขยายพันธุ์จำหน่ายได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าปลาหมอตัวนี้นะครับ ผมมันตัวใหญ่มากนะครับ เนี่ยเท่าฝ่ามือเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม เราก็มาจับปลากันเหมือนเดิมนะครับ บ้านเราก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนี้นะครับผมหาง่ายกินง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปหว่านแหด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับ มาครับเพื่อนๆช่วยลุ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ อ้า
นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ หาง่ายกินง่ายตามท้องทุ่งท้องนาของชนบทนะครับ
นี่นะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่
ตัวใหญ่มาก
<laughs> นี่นะครับ ขอแปะสะปลาช่อนนะครับผม
พ่อหนูอยากได้อีกสักตัว
โอเค อยากได้อีกสักตัวโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาใส่ถังกันเลย นี่นะครับ โอ้ ตั้งแต่เอาไม้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ หว่านหลายรอบเนาะ ยังไม่ได้เนาะ อันนี้นะครับ <laughs> ลงถังเรียบร้อยนะครับผมนี่คือปลาที่เราได้มานะครับผม เราจะไปแปะสะปลาช่อนกัน
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากนะครับ
หลังจากที่เราหว่านแหกันสนุกสนานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ไม้แข็งแรงไง
เราก็จะมาทำที่กั้นน้ำนะครับผมให้เด็กๆเอาไว้เล่นน้ำกันนะครับ
โอเคโอเคเออเอาไม้แข็งแรง
เผื่อว่าเด็กๆก็จะได้ไม่ต้องไถลลงไปในที่ลึกนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเรานะครับผมเป็นวิถีชีวิตในชนบท ตกยามเย็นมานะครับ
โอเค
อย่าออกจากไม้นี่นะ
ผมก็บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพ่อจัดการไว้นะส่วนตรงนี้อีกอันหนึ่ง
ถ้าไม่มีแดดนี่โอ้โหรู้สึกว่าผมจะไม่กล้าลงน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ
นะ
มันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ
เสียบไว้ตรงนี้
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ปีใหม่อยู่เลยนะครับผมเดือนมกราคมนะครับ ก็บรรยากาศก็ยังเริ่มหนาวๆอยู่เลยนะครับ ตามบ้านเรา สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
หนูอยู่นี่นะ
ขอให้เพื่อนๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆตลอดปี
มันจะสไลเดอร์ลงมานะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แต่ว่าเนี่ย
นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ฮะ
สวัสดีครับ